เออใหญ่กว่าที่คิดนะเนี่ย ไป เอากล้อง ซี ซี ที วี ในรถกัน มา พร้อมแล้ว อืม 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 <coughs> อืม ที่นี่กลิ่นเน่าเหมือนกันนะเนี่ย อืม ให้ฉันเดาห้องนี้น่าเป็นห้องนั่งเล่น นั้น ติดบนตู้หนังสือดีแล้วกัน อืม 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 โอ้ย ติดไม่ถึง โอ้ มีเก้าอี้ อืม นายสำรวจต่อสิ อันนี้คือทางไปชั้นสอง อืม ตรงนี้ก็มีห้องใต้ดินด้วย ไหนไปห้องนี้ดีกว่า อันนี้มันห้องครัวเนี่ย อืม ติดกล้องตรงไหนดีนะ อ๋อ ติดหลังตู้เย็นแล้วกัน อืม อืม อ่ะ ประมาณนี้ โอเค ฉันว่าขึ้นชั้นสองกันดีกว่า อันนี้คือห้องอะไรเนี่ย อืม มีตู้หนังสือด้วย เฮ้ย รู้สึกเหมือนตู้หนังสือนี่มันจะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังเลย ไหนลองผลักสิ ฮึ เอื้อ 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 เฮ้ย เฮ้ย อืม อะไรเนี่ย ฮะ โอ้ รูปภาพเหรอ ไหนดูใกล้ๆสิ รูปภาพนี้หน้าตาดูแปลกประหลาดจริงๆเลย สงสัยจังเลยว่าทำไมเจ้าของบ้านถึงเอาตู้หนังสือมาปิดไว้ เหมือนเขาปกปิดอะไรสักอย่าง เฮ้ย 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 เดี๋ยวนะ เฮ้ย ตาฝาดปะเนี่ยเออเออเออ เออ ก็ไม่มีอะไรนี่ อืม สงสัยฉันจะตาฝาดแล้วมั้ง เออสำรวจห้องนี้ต่อดีกว่า อันนี้คือห้องน้ำ อืม ติดบนเครื่องฝักบัวแล้วกัน อืม อ่า ไป อืม อ๋อ ติดตรงนี้แล้วกัน ไป เข้าไปสำรวจกัน อืม เป็นห้องนอนเหรอเนี่ย มีหน้าต่างด้วย อืม อืม ติดกล้องบน ตู้แล้วกัน ประมาณนี้ อืม อืม เฮ้ย อะไรแสงเงาวับๆอ่ะ ไหนดูใกล้ๆสิ เออ โอ้คือกุญแจเหรอเนี่ย ใช้ว่ากุญแจนี้เอาไว้ไขห้องใต้ดินแน่เลย ไป ไปไขกัน ไหนลองไขดูสิ ไขออกไหม อ้อ ไขออกด้วย ไหนลองเข้าไปสำรวจในห้องนี้ดูสิ อืม มีบันไดด้วย ไหนลงไปข้างล่างดูสิ อืม อืม โอ้ มีกระดาน มีเชือก กระดาษตรงพื้นด้วย ไหนดูกระดานหน่อยสิ มีอะไรเขียนไว้ อืม ปีศาจเหรอ เออ ไม่รู้อ่ะ ไหนดูกระดาษสิ อืมเหมือนบ้านหลังนี้จะมีตัวอะไรสักอย่างหนึ่งคอยหลอกหลอนเขาเนาะ อืมเหลือกล้องตัวสุดท้ายแล้วนั้นติดตั้งตรงบันไดห้องใต้ดินแล้วกัน อ่ะโอเคติดครบหมดละ ไปที่รถตู้กัน ดูกล้องวงจรปิดกัน อืม อืม มาเปิดกล้อง อืมจากนั้นก็รอ เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย อืม หนวดยาวขึ้นแล้วเนี่ย อืม อืมฝนยังไม่หยุดตกอีกแล้วเนี่ย อืม ฮะ เฮ้ยเกิดขึ้นเนี่ย หืม โอ้ เหมือนจอโดนแฮ็กเลยฮะ เดี๋ยวนึงขอแก้ก่อนอืม หืม เดี๋ยวนะ เฮ้ยเหมือนเห็น อุ้ย มีคนยืนอยู่มานึงมานึงเออเอออัดไม่ได้ด้วยเอออ๋อใช่ใช้โทรศัพท์อัดก่อนแล้วกัน อืมประมาณนี้ อืม แก้ไขข้อมูล กด แก้ โอเค เออ ดูว่าเราจะพอแค่นี้ก่อนดีเพราะว่า รอมานานแล้วยังไม่มีอะไรโผล่มาเลย อืม นั้น เออกลับเลยก็ได้อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะจอคอมดับ อุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยไม่ได้การแล้วเอออัดอัดอัดคลิปอัดทั้งจอเลยอืม อ่ะประมาณนี้ อืมอืม อ่าฉัน อ่าประมาณนี้ เออ ย้ายไปที่แฟลชไดรฟ์ อืมประมาณนี้ ได้แล้วอืม อ่ะเก็บไว้ เฮ้ย เออฉันว่าแค่นี้ก็พอแหละ กลับบ้านเลยแล้วกัน เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยกล้องกล้องกล้องพังทีละคันเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้การแล้วกลับบ้านดีกว่า ตอนเร็วเร็วเฮ้ยเร็ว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 เออเอาไปเอาไปเร่งรถ